สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้งาน Discord สมัครดาวน์โหลดและติดตั้ง เพื่อให้พร้อมสำหรับการเรียนของทางสถาบันของเรานะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลย Discord เนี่ยคืออะไร เข้ามาที่ Google เลยครับ Discord คือโปรแกรมที่ใช้ติดต่อสื่อสารพูดคุย ผ่านเสียงทางอินเทอร์เน็ตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างสะดวกสำหรับการใช้งาน มีทั้งมือถือ Windows Mac OS Linux Android iPhone iOS ใช้ได้หมดเลยครับ เข้ามาที่ Discord สำหรับตัวมือถือเนี่ยก็ให้ search ตาม App Store หรือ Play Store ของเรานะครับวันนี้จะเป็นบน PC Windows เข้ามาที่เว็บ Discord แล้วรอสักครู่ครับ เราจะไม่ใช้ Open Discord in your browser นะครับ เราจะไม่ใช้นี้นะครับ เราแนะนำให้ดาวน์โหลด for Windows ก็คือดาวน์โหลดโปรแกรมลงเครื่องไปเลย เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการลง Discord แค่กด ดับเบิลคลิกก็พอครับ ทีนี้ครับ เขาจะขึ้น installing update ตัวนี้ ขึ้นมา แล้วก็จะเปิดตัวโปรแกรม Discord เราขึ้นมาครับ ทีนี้ครับ เรากด register เลย อันนี้คือการสมัครอีเมลเนาะ ก็ชื่อเมล ทาวุฒ gmail.com display name ก็เจมส์ คาทาวุฒทีนี้ครับ username เนี่ยเขาบอก here is suggestion as เจมส์คาทาวุฒก็เป็น username ของเรา เราจะตั้งว่ายังไงก็ตั้งตามข้างบนก็ได้ครับ หรือจะคิดเองใหม่ก็ได้ password ตัวนี้ ผมก็ตั้ง password ของผม วันเดือนปีเกิด November แล้วก็ วันที่ครับ โอเค ทีนี้ optional อันนี้ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ It's okay to send me email with Discord update tip and special offer you can option out at any time ไม่ต้องติ๊กก็ได้เนาะ continue ได้เลยครับ Allow access Please click on the circle that contain only one single animal หมายความว่าไงก็คือให้เลือกวงกลมที่มีสัตว์เนี่ยเพียงตัวเดียวก็คือตัวนี้ อันนี้ของแต่ละคนจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ ก็อ่านก่อนแล้วค่อย ทำมันเป็นระบบป้องกัน บอทมาสมัคร ได้มาแล้วครับ Discord ทีนี้ครับ Please check your email to verify your account and keep your current username ก็คือตอนนี้เราเป็น Discord เหมือนเป็น Discord ผีเฉยๆ ไม่ได้มีการยืนยันอีเมล ไม่ได้มีการยืนยันตัวตน ทีนี้เนี่ย ให้เราเนี่ย เข้ามาที่ Gmail เรา อาวุธ โทษดีครับ โอเคครับ เข้ามาที่อีเมลเราครับ Verify email address for Discord กด verify email email verified แสดงว่าใช้งานได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ข้อความข้างบนเขียวๆหายไปแล้ว ทีนี้ครับ เราดูที่ setting ก่อน setting ก่อน สำคัญที่สุดคือ voice and video ครับ voice and video เห็นไหมครับว่าทุกครั้งที่ผมพูดเนี่ย ไฟตัวนี้จะขึ้นสีเขียว แสดงว่าเขาจับเสียงผมได้ Input device input device ตรงนี้คือ ไมโครโฟนครับ ไมโครโฟนของเรา ให้เลือกอันที่เป็นไมโครโฟนของเรานะครับ บางครั้งเนี่ย default เนี่ย มันไม่ใช่ไมโครโฟนของเรา เพราะฉะนั้นให้เลือกอันที่เป็นไมโครโฟนของเรา ไม่ว่าจะเป็นหูฟังที่เราใช้อยู่หรืออะไรที่เราใช้อยู่ เรา เลือกเป็นของเรา Output device ตัวนี้เห็นไหมครับ headset earphone เราก็เลือกเป็นหูฟังของเรา อ่ะ อย่างของผมเนี่ย เป็นตัวนี้ HyperX Virtual Surround Sound ผมเลือก ทีนี้ครับ ตัวครั้งที่ผมกดคลิกเนี่ย ผมก็จะได้ยินเสียงตะดึงตะดึง ทีนี้ครับ Input Mode เนี่ยเราใช้ Voice Activity ถูกแล้วนะครับ Let Mic Test ตัวนี้เวลากดเนี่ย สามารถฟังเสียงตัวเองได้ว่าเราพูดเนี่ยเสียงออกไมค์ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นไหมครับ เสียงมันจะสะท้อนออกไมค์มา อ่ะ ทีนี้ครับ เวลาที่เราเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอาจารย์ เราต้องดูตรง output device ว่าเราเนี่ยเลือก output device ถูกไหม โอเค ทีนี้ครับ เราจะเข้าห้องเว็บ ZenityX ยังไง ปกติแอดมินเขาจะส่งเซิร์ฟเวอร์ให้ เรากดคลิกที่ลิงก์เนี่ย ก็สามารถที่จะนำพาเราเนี่ย เข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์ได้แล้ว เห็นไหมครับ Join ZenityX Channel กด Join Verify เป็นความเป็นมนุษย์ครับ โอเค ทีนี้ครับ เราก็จะเข้าสู่ ห้อง Discord Server Discord ของ ZenityX มีทั้งประชาสัมพันธ์ มีรู มีช่องพูดคุยเห็นไหมครับ แชร์ผลงานไอเดียการทำภาพ คลังข้อมูลสำหรับการเรียน ตรงนี้ กดเช็คได้ ตรงนี้เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่า Text Channel เห็นไหมครับ Text Channel คือ เหมือนห้องที่ใช้ข้อความคุยกัน ประกาศ แนะนำ Checkpoint ครับ ประกาศ Line Open Chat ครับ ให้นักเรียนเข้าร่วม Line Open Chat ของสถาบันเราด้วยนะครับ แนะนำ Checkpoint ก็เวลาที่มี Checkpoint ดีๆ Checkpoint เจ๋งๆเนี่ย อาจารย์แนทเขาจะมาแนะนำว่า Checkpoint ตัวไหนดีและมีคุณภาพ หรือนักเรียนเนี่ยสามารถมาร่วมแชร์ได้ ติดตั้ง Comfy หลักพูดคุย Workflow Comfy and Flux Class รวม YouTube เป็นเว็บ เป็นลิงก์คลาสรวมที่เอามาอัพลง YouTube ให้ สามารถเข้ามาดูได้ ทีนี้ครับ นักเรียนก็จะรู้ว่านักเรียนเนี่ย ต้องเรียนห้องไหน เวลากี่โมงตามที่แอดมินเขาแจ้ง ใช่ไหมครับ นักเรียนก็เลือกคลิกเข้าห้องนั้นได้เลย แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์เขียวๆตรงชื่อผมเนี่ย เวลาที่ผมพูดเนี่ย ก็จะขึ้นว่าเจมส์คณาวุฒิเนี่ย เป็นไฟสีเขียว อันนี้คือไมค์เราติดอยู่ ถ้าเราพูดแล้วไมค์เราไม่ขึ้นสีเขียว แสดงว่าไมค์เราไม่ติดนะครับ ปุ่มรูปไมค์ตัวนี้คืออะไร การปิดไมโครโฟน เวลาที่นักเรียนไม่อยู่หรือนักเรียนไม่อยากให้ใครได้ยินเสียงเรา อาจจะคุยกับที่บ้านอยู่ คุยเรื่องส่วนตัวอยู่ คุยโทรศัพท์อยู่ กดปิดหรือเปิดไมค์ได้ เสียงวันนี้มันจะแปลกๆหน่อย เพราะมันเป็นธีมฮาโลวีน ช่วงนี้สามารถปรับได้ตรง notification อันนี้ครับ เลือก Event Sound Pack เนี่ยเป็น Discord Default สำหรับภาษาไทยเนี่ยก็มันก็จะแปลประมาณว่าเสียง and วิดีโอประมาณนี้ครับ ปุ่มปิดหู อันนี้คือการเหมือนกับเราไม่อยากฟังคนใน Discord เดี๋ยวผมลองเข้าไป test ให้ดูครับว่า <coughs> เป็นยังไง อ่ะทีนี้ ผมจะลองเข้าไป test ให้ดูว่า ผมเข้าห้องคนอื่นเนี่ย ผมจะได้ยินเสียงคนอื่นไหม
นะครับ
ผมเข้าห้องอาจารย์ชามาแล้วผมปิดไมค์
เพื่อให้ K-sample เนี่ย
แบบเนี้ย
มันทำการ
คือได้ยินเสียงอยู่
แปลงไอ้ latent ที่ถูก upscale มานะครับ
เห็นไหมครับ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ยินเสียงผม
กลับ ไปเป็นรูปภาพจริงอีกรอบนึงครับ แต่เราต้องลากข้อมูลให้ครบครับปึ๊บไม่งั้นมันจะ gen ไม่ค่อยได้
เพราะว่าเราปิดไมค์อยู่ ถ้าผมปิดหูเนี่ย
K-sample ครับ
เราก็จะไม่ได้ยินเสียงเขาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนเนี่ย เวลาที่เข้าห้องมานั่งรออาจารย์เนี่ยอย่าปิดหู อย่าปิดไมค์แนะนำว่าให้รอคุยกับอาจารย์ก่อน โอเค ทีนี้ครับ หากเราตั้งตัว voice and video ผิดเนี่ย เราจะไม่ได้ยินเสียง
ตัวของ K-sample ที่มันเป็น1นะครับ
แต่ผมลองทำให้ดูนะครับ
ภาพมันจะแบบเปลี่ยนไป
เห็นไหมครับ ผมตั้งมาเป็น voice meter in file เป็นตัวผิด เนี่ยครับ ทั้งสองคนเนี่ย เขากำลังพูดคุยกันอยู่ เห็นไหมครับ ขึ้นเขียว แต่ตัวผมเองเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงเขา เพราะฉะนั้นครับ ต้องตั้งให้ถูกครับ
เชิญค่ะ
เห็นไหมครับ ผมตั้งเป็นตัวที่ถูก เสียงผมเนี่ย ได้ยินครับ ได้กลับมาแล้ว เพราะฉะนั้น เช็คตรงนี้ดีๆครับ output device กับ input device วิธีการติดต่ออาจารย์ สมมติว่าผมจะติดต่ออาจารย์ชา เพราะว่าอาจารย์ชาเป็นอาจารย์ผู้สอนผม แล้วเราคุยกันไม่ได้ ไม่สามารถคุยกันได้ คลิกขวาที่ A อาจารย์ชา message ครับ หรือส่งข้อความปึ๊บ นี่เราสามารถ ส่งสติกเกอร์ไปได้ว่า wave to อาจารย์ชา
โอเค มาแล้วครับ เห็นไหมครับ พอ denoise 0.5 ครับ
เห็นไหมครับ
ได้ภาพที่คล้ายเหมือนเดิมครับ แล้วก็
ใช้เดิม
ใช่
ในส่วนนี้เนี่ย ตรงนี้เป็น โลโก้สถาบันเรา หมายถึงตรงนี้คือห้องเซิร์ฟเวอร์ของสถาบันเราครับ แต่ข้างบนเนี่ย direct message direct message หมายความว่ายังไง direct message ก็คือเจ้าตัวที่ ทำให้เราเนี่ยสามารถส่งข้อความหาคนคนหนึ่งแบบส่วนตัวได้ อย่างเช่นผมขวาที่อาจารย์ชา ผมก็ส่งข้อความหาอาจารย์ชาได้แบบสวัสดีครับ แบบนี้ครับ อาจารย์ชาก็จะตอบเรา ประมาณนี้ครับ การใช้งาน Discord หลังจากใช้งานเสร็จแล้วเนี่ย กด disconnect ตรงนี้ ก็จะเป็นการ ออกจากห้องที่เราสื่อสารอยู่ เป็นรูปการวางหู แค่นี้เลยครับ หลักการการใช้ Discord ง่ายๆ ก็สำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้นักเรียนใช้งานได้ Discord ได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ใช้งานง่ายยิ่งขึ้น แอปนี้ใช้งานไม่ยาก แล้วก็ เป็นแอปที่ค่อนข้างดี เพราะว่าสามารถที่จะ นำลิงก์นำอะไรมาวางได้ เป็นกลุ่ม community พูดคุยเหมือน Line Open Chat แต่ว่า ความละเอียดเนี่ยมันจะค่อนข้างหาง่ายกว่า Line เพราะว่าเวลา Line ที่เราโน้ตไว้เนี่ย มันจะโน้ตไว้รวมๆเนาะ มันจะไม่ได้แยกหัวข้อแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย แบบนี้จะหาได้ง่ายกว่า ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาใช้ที่งาน Discord ด้วยกันครับ ในการเรียน ถ้า ใช้งาน Discord ไม่ได้จริงๆ ทางสถาบันเรามี วิธีอื่นในการเรียนเยอะไม่ว่าจะเป็น Google Meet หรืออะไรก็ตามแต่ก็แต่ว่าหลักๆเนี่ยอยากจะให้ลองลง Discord ก่อน ตอนนี้จะ สอนใช้งาน Discord การแชร์จอ การเข้าห้องเรียนอย่างถูกต้อง เวลาที่นักเรียนลงเรียนกับ Class เราเนี่ย นักเรียนก็จะได้รับห้องหมายเลขห้องที่แอดมินเขาแจ้งไว้ แนะนำให้กดเป็นลิงก์เข้ามาก็ได้ หรือว่าเราจะทำการเปิดแอป Discord ขึ้นมา เลือกมาที่เซิร์ฟเวอร์ของสถาบันครับ ZenityX Channel หมายเลขห้องครับ 01 102 103 104 105 106 107 Practice Hub แล้วก็ห้องนั่งเล่น Class รวมเนี่ยจะถูกสอนอยู่ที่ Practice Hub จะมีแจ้งในกลุ่ม Line Open Chat วันนี้ผม ต้องเข้าไปเรียนห้อง 107 ผมก็จะเข้าห้อง 107 พรุ่งนี้ผมอาจจะต้องเข้าไปเรียนห้อง 103 ผมก็เลือกเข้าที่ห้อง 103 แบบนี้ เห็นไหมครับ เราสามารถกดคลิกและเข้าได้ทุกห้อง แต่ว่าเราไม่ควรเข้าที่ห้องที่มีอาจารย์กับนักเรียนอยู่ ถ้ามันไม่ใช่เวลาของเรา ให้เราดูว่า วันนี้ เราต้องเข้าเรียนเวลาไหน แล้วเข้ามาก่อนเวลาสักประมาณ 5-10 นาที ทีนี้ครับ การแชร์จอครับ เราต้องทำการ เข้ามาที่ห้องเรียนก่อน เข้ามาที่ห้องเรียนก่อนครับ แล้วก็ วิธีการแชร์จอเนี่ยคือกด ปุ่มนี้ รูปหน้าจอ แล้วกดสกรีน หนึ่ง เห็นไหมครับ สมมุติวิดีโอเนี่ยเลือกได้ หรือว่าจริงๆเนี่ยแนะนำให้ใช้ตัว Better Text Readable Ability กด Go Live ครับ ทีนี้ หน้าจอเนี่ยก็จะถูกแชร์แล้ว เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยไม่แนะนำให้กดดูจอตัวเองนะครับ อ่ะ ก็เป็นการแชร์จอ แบบนี้ เห็นไหมครับ กรณีนี้เป็นในกรณีที่อาจารย์เขาต้องการให้นักเรียนแชร์จอ เพื่อที่จะช่วยดูว่าเว็บนั้นเนี่ย เป็นอะไรยังไงบ้าง อะไรประมาณนี้ครับ การหยุดแชร์จอครับก็คือการกด stop streaming ตรงนี้ stop streaming ตรงนี้ วันนี้ผมเรียนเสร็จแล้ว ผมจะออก Discord ปุ่มวางหูตรงนี้ก็สามารถกดออกได้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ แค่นี้เลยครับ